เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบสามนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ สมพงษ์ร่ายยาวนะคะ ญัตติซักฟอกโดยมีการจกนายกรัฐมนตรีปล่อยให้โกงดึงสถาบันไปโยงการเมืองขณะที่ก็มีการประท้วงกันวุ่นวาย การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันแรกเพื่อพิจารณาญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลค่ะนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้อ่านญัตติรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจสิบคนก็เริ่มมาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่บกพร่องอย่างร้ายแรงไร้ประสิทธิภาพไร้ปัญญามีพฤติกรรมฉ้อฉลทุจริตปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตเพื่อสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งให้กับตนเองและพวกพ้องท่ามกลางภาวะที่ประชาชนใช้ชีวิตอย่างยากลำบากและเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจดิ่งเหวปล่อยปละละเลยให้มีการกระจายตัวของบ่อนพนันปิดกั้นเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและก็ใช้สถาบันมาเป็นข้ออ้างในการแบ่งแยกประชาชนทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถาบันกับประชาชนทันนี้นะคะทันทีที่นายสมพงษ์มีการอ่านถ้อยคำในญัตติที่มีคำว่าสถาบันก็ทำให้สสรัฐบาลทั้งนายไพบูลย์นิติตะวันนางสาวปรินาไกรคุปสสพลังประชารัฐก็ลุกขึ้นประท้วงหลายครั้งเลยค่ะว่ามีการใช้ถ้อยคำที่พาดพิงจากนั้นนายชวนหลีกภัยประธานสภาก็ย้ำว่าให้ผู้นำฝ่ายค้านสามารถอ่านถ้อยคำที่เขียนในญัตติต่อไปได้ไม่ผิดข้อบังคับแต่อย่าอ่านนอกเหนือญัตติตนจะจัดการเอง ไปดูศบคค่ะจะมีการหารือผ่อนคลายมาตรการเพิ่มเติมแล้วนะคะรอเคาะ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้เรื่องการแข่งขันกีฬาและการค้าขาย นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคค่ะเปิดเผยว่าที่ประชุมสปก.ศบคได้มีการประชุมพูดคุยพิจารณาขอผ่อนคลายกิจกรรมกิจการโดยจะเสนอให้ที่ประชุมบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคชุดใหญ่ค่ะซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นผอ.ศบคในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ซึ่งเป็นวันจันทร์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์โดยเสนอให้มีการผ่อนคลายรูปแบบกิจกรรมนะคะคือการแข่งขันกีฬาและก็การค้าขายค่ะซึ่งก็จะมีการพูดคุยลดโซนสีพื้นที่ด้วยโดยต้องมีการคุยกับกระทรวงสาธารณสุขก่อนเนื่องจากมีชุดข้อมูลอยู่แล้วรวมถึงข้อกำหนดต่างๆที่เสนอต่อศบคชุดใหญ่ซึ่งก็จะคุยกันในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้อีกครั้งในที่ประชุมสปก.ศบคค่ะถึงมาตรการในการผ่อนคลายเพื่อให้ได้ข้อสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขณะเดียวกันก็มีคำสั่งเด้งสามผู้กำกับค่ะเข้ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเส้นนะคะปล่อยให้มีทั้งพนันออนไลน์และพนันบอลออนไลน์เย้ยโควิด สิบเก้า และพรกฉุกเฉิน พลตำรวจโทลอยอิงคไพโรจน์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะตอนนี้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองก็มีคำสั่งสามคำสั่งเลยค่ะวันนี้คำสั่งแรกให้พันตำรวจเอกชัชวาลโตโสพลผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโป่งน้ำร้อนที่จันทบุรีปฏิบัติราชการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสองขาดจากตำแหน่งเดิมสืบเนื่องจากเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ค่ะตำรวจสภ.โป่งน้ำร้อนร่วมกับทหารและฝ่ายปกครองไปจับกุมการลักลอบเล่นการพนันได้ผู้ต้องหามาสามสิบสี่คนของกลางคอมพิวเตอร์อีกห้าสิบเครื่องและก็มีคำสั่งให้พันตำรวจเอกกิติสันชนะผู้กำกับของสภ.บางปะกงฉะเชิงเทราก็ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสองโดยขาดจากตำแหน่งเดิมเช่นกันจากเหตุการณ์เมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ค่ะมีการจับกุมผู้ต้องหาเล่นการพนันฟุตบอลออนไลน์ทั้งชาวไทยชาวเมียนมารวมสองจุดมีของกลางเป็นเงินสดโพยทายผลพนันฟุตบอลต่างประเทศจำนวนมากและอีกหนึ่งคำสั่งค่ะคือให้พันตำรวจเอกพงษ์พันธ์พงษ์วงศรีผู้กำกับสภ.ศรีราชาชลบุรีปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสองให้ขาดจากตำแหน่งเดิมเช่นกันค่ะจากกรณีเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ไปจับกุมการลักลอบเล่นการทายผลพนันฟุตบอลออนไลน์นะคะซึ่งก็ได้ผู้ต้องหาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาสามสิบหกคนของกลางอีกเป็นจำนวนมากค่ะ ทางนี้การย้ายสามผู้กำกับนะคะเพื่อให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เข้าไปเกี่ยวข้องปล่อยให้มีการละเลยให้มีการลักลอบเล่นการพนันเรียกรับผลประโยชน์หรือว่าเกี่ยวข้องกับบ่อนการพนันหรือไม่ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.